ก็มีความสุขที่ ลูกหลานไทยยังรักษาวัฒนธรรมไทยยังคิดถึงวัฒนธรรมไทย ยังมาทำหน้าที่ ของความเป็นคนไทยประเพณีไทยเราสวยงามนะวัฒนธรรมไทยของเรายอดเยี่ยมนะ ขอให้รักษาเอาไว้นะ แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าด้วยสติปัญญา ตลอดไป
สงกรานต์ปีนี้อาจารย์เป็นห่วงอะไรบ้างไหมเรื่องราวบ้านเมืองหรือว่าอะไรต่ออะไร
ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกคิดว่าไม่รุนแรงอะไรเท่าไหร่ นะ มันบรรยากาศดูสถานการณ์มันไม่น่ารุนแรงอะไรดูแล้วไม่น่ารุนแรง โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์การจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย ดูแล้วไม่ทะเลาะกันเท่าไหร่หรอก นะไม่มี
ศิลปินแห่งชาติมีแผนทำอะไรช่วงสงกรานต์ครับอาจารย์มีแผนทำอะไรอาจารย์คิดไว้ไหมครับช่วงสงกรานต์
ก็ในสายครูอยู่ในสาย ศิลปะการแสดงสายดนตรีสายอะไรครูก็ทำอยู่เรื่อย เวลานี้ครูสูงอายุแล้วครูก็ไม่ได้แต่งเพลงแล้วล่ะคล้ายๆนะครูแต่งเพลงเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้มงคลของชาติ แต่งไว้เยอะเลย แล้วก็ให้เด็กๆร้องกัน นะ แล้ว ก็สอนเด็กบ้างสอนอะไรต่ออะไร ครูอายุ91แล้วเนี่ยนะ ครูยังคิดว่าเด็กๆเป็นเพื่อนครูเลย
ครับ
นะแล้วก็ของมาคลุกคลีกับเด็กมาคุยกับเด็กมาเป็นเพื่อนกับเด็ก นะไม่อยู่นิ่ง ครูก็ อยากให้ นะ สังคมของเรา ของประเทศ ของชาติ ขอให้บ้านเมืองเรา มีความสงบมีความสุขมีความร่มเย็นมีความเจริญมีการพัฒนา
ขอบคุณมาก